สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคนพ้อกับน้องสลาคือเก่าพี่น้อง หลังจากบุญเสร็จไปเลยแม่นลอย แม่ไปเลยนะ ก็ใส่บาตรยามเช้าพี่น้อง มานำหลังก็แย่งคิวแล้วบ่เนี่ย <laughs> ลุงกินน้อยมาก่อนได้นั่งท่าผู้มานำหลังก็แย่งคิว
เด้เขาทางนั้นก็ได้พี่น้อง
เจ้า เอาถือว่าทางแม่ดวงพรหมไข่นอครอบด้วยครอบครัวถือว่าได้มาต่อยอดพุ่งขึ้นแล้วสี่แสนกีบพี่น้องเอาเอาหลังคล้องให้หน่อยเด้ออยู่ทางเทิงไปทางในในสวนเอ้ยเออขึ้นไปใกล้คล้องให้ในแม่เอ้ยเออข้าว่าผู้ข้าเว้ากระดันในเพิ่นแน่นอเออคล้องดังก็ถือว่า
ไผมาแล้วก็ไผใส่พี่น้องปกติเขาเจ้าสิใส่อยู่เทิง
ได้บุญได้กุศลนอกนั้นในเพิ่นในสี่แสนกีบนอ
แต่มื้อนี้มัน
เออสาธุสาธ
น่าสิคนหลาย หรือว่าบุญแล้วใส่แนวนี้บ่
ุสาธุเออใส่บาตรหยาดน้ำยังบ่ทันทันของ
เออแม่นแล้วเนาะบุญแล้วเขาเจ้าใส่แนวนี้เพราะว่าบาทหลายบาท
เออสี่แสนกีบเอาปัจจุบันนี้ยอดเฮาพุ่งขึ้นแล้วพี่น้องเฮาสี่แสนแปดสิบพันกีบเนาะเออ เอาถือว่าแม่ดวงเอามาต่อยอดขึ้นฮอดสี่แสนเนี่ยขึ้นว่าสีบ่ฮอดพุ่นพี่น้อง <laughs> เนาะเออเอาถือว่าปัจจุบันนี้การทำการค้าขายธุรกิจเนาะในเฮือนซานก็ถือว่าให้ได้ดีเนี่ยเนาะให้มีคนหลังเข้าเฮือนเปิดเนาะเออถือว่าฝึกบารมีอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงได้คุ้มคุ้มปกปักรักษาเนาะในบริเวณขอบเขตครอบครัวของเพิ่นค้าขายง่ายมือให้ร่ำให้รวยเนาะให้ ไล่เนาะถือว่าเพิ่นได้กินได้ทานเนาะได้ประกอบส่วนทางด้านทึนนอนในทางพุทธศาสนาของพวกเฮาเนาะเออเพื่อเออนี่แหละศาลาหงธรรมเฮาเนาะอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเสริมสร้างบุญญาบารมีเติมบุญเติมกุศลสะเลาะเคราะห์ต่อสัตตาต่ออายุเสริมสร้างชีวิตให้แก่ตนเองในครอบครัวให้มีแต่โชคแต่ร่ำแต่รวยเนาะเออในหน้าที่การงานทำธุรกิจค้าขายง่ายมือก็ให้ได้ให้ดีเนาะเออเอาอายุวันโนสุขขังพลังมันยืนมันยืนพี่น้องเฮาเนาะเออเอาเออใส่บาตรหยาดน้ำพี่น้องเฮาเออ ไผมีสำในต่อสำนักพี่น้องเฮาบ่ได้ติมื้อนี้เนาะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายเลย
เมื่อวานนี้เด้งเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องคลิปก็ยังลงบ่เบิดซ้ำ คลิปก็ยังลงบ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ก็จะค่อยจะลง พี่น้อง ก็ลงมาทำบุญใส่บาตรนะครับ
เออ เอา โอ้มือพินแล้วนี่ ยังได้ถือมาคือเก่าได้พินนี่เนาะ <laughs> เออคือกับผู้ค้ามักไม่นี่กับบ่จัก สองหมื่นกีบเนาะเออสี่แสนเก้าสิบเป็นห้าแสนสิบพันกีบห้าแสนสิบพันกีบปัจจุบันนี้เนาะ เออเอาต่อเมเออ เมอิท เออเมอิทอะไรเมอิท เจ้าเอายกใส่บาทเด้อเมอิทเอาเมอิทต่อยมาอีกแล้วหนึ่งร้อยบาทนี่เงินบาทเอาพุ่งขึ้นมาแล้วเป็นสองร้อยบาทนี่ <laughs> เออ เอาเนาะเอออันนี้แหละเพิ่นว่าสวยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเฮาเนาะเออ เจ้า อาพระเดชพระคุณทางปู่โฮมแก้ววงศาเนาะเจ้าอธิการวัดทางคุ้มนนสว่างเนาะเออมาต่อยอดช่วยสร้างนำพวกเขามีปัจจัยหนึ่งแสนกีบเนาะอ้าวขออนุโมทนาสาธุสาธุเนาะ เออ เอา เรียกซักกับพระจัก เออ
กูสิหอดบ่
ปัจจุบันนี้เงินกี่เผาหกแสนกี่หกแสนสิบพันกี่พี่น้องเฮาเนาะเออ โอ้ยเนาะเออลันคล้องไปนำเด้อเนาะเออเงินบาทนี่สองร้อยบาทสองร้อยบาท เออเอากระหลายภาคส่วนพี่น้องเฮาได้มาต่อวานนี่เนาะเออคือน้องไก่เฮานี่กระทั่งทีมงานยูทูบเบอร์นี่ก็โอ้ยถือว่าเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบ่ได้ขาดเลยเนาะน้องหมีเฮาเออวันนี้เพิ่นก็ได้มาต่อยอดในหนึ่งล้านกีบเนาะเออทางน้องเออหมีเฮานี่แหละเนาะเออกระลูกในบ้านวานในสวนนาหัวคำเฮานี่แหละเนาะเออเพิ่นก็ไปไปมามาเนาะเป็นลูกหักหลานแพงบ้านน้ำ
ภวะพิวันทนะ พิจานิจังอุตันตังจายิโน โยธัมมาวสันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิมินาปุญญกเมนะอุปัชฌายะกุมุตตาจาริโย
อย่าน้ำแหละ
กาปิตาจายาตากาปิยามามันสุริโยจันติมาลาชาคุณาวัน ตนาลาปิจาพมมามาลาจาอินทาจาตุโลกา ทายามุเมตามนุสจามัสตาเวลิกาปิตาสพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปะกตานิเมสุกัมตาจิหินตังเทนโตกิปังปะเปตาโวมาตังอิมินา
เอา
นาหิมินาอุติเจนะจากิปังสุลาเพเทวตันุปัฏฐานาสิตานังเนสันตานิ
มันบ่หมดคือกัน
หันไปดูคนลงมา
ไป
เออเบิ่งคนลงมาลูก
ยืนอยู่นี่เด้อน้อย
มาตามมามานั่ง
ตามมาตามมา
ก็ ก็สิ
เอา
ป้าสำหรับถ่ายกินแพ้นะ
ถ่ายคลิปให้แม่ดิ
มา
หันไปถูลูก คนมาหลาย
นี่หันไปหาไอ้ไอ้การผม ผมเห็นยังนะ สบายดีป้าลุงนะไม่ลูก สบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุง
โอ้ เอากล่องสุดหิตซะเนาะจับเอา เอาหมู
เอ่อจัดอยู่ในเอ่อวัดศรีสว่างเฮา
ใส่บาตรแล้วก็หยาดน้ำพี่น้อง
เออเอาผมเข้าใจเนาะทางครูบาอาจารย์
ลูกสาวก็สิเต้นโชว์ในวัด หางเครื่องในอนาคต
ทางบรรดาเอาตัวญาติโยม
อิหยัง
เอาถือว่าการที่สำเร็จเนาะเอ่อในพิธีของเราแต่อย่างเป็นทางการ เออแต่สั้นถือว่าบ่ให้ความ
แล้วดอกไม้
ถือว่าเรื่องในเฮานี่นะสำเร็จแล้วเนาะคือการถวายความเคารพหรือว่าต่างๆเออที่ได้เออเป็นสังฆา
เขาหมด
ถือดีๆนะมึง ถือดี
พิธีเฮาก็จะได้จบอย่างเป็นทางการเนาะเออก็ช่วยกันเนาะเออเอามีอย่างก็ถือว่ากินข้าวน้ำกันมื้อนี้เออมากินข้าวของพระเออกินปลาห่มถ้วยกินกล้วยเออห่มดีเนาะกินพีห่มกาบอาบน้ำอยู่ไม่ห่มกันเพิ่นว่า
ทำไม เนี้ยอันนี้นะ ขนมบอก
เนาะเออ
แล้วละ
พ่อใหญ่ไม่ใช่แม่ใหญ่คุณพ่อใหญ่
ปะ
มาเนี่ย
ไป
อันนี้ไม่ง่าย ถือดีๆสารนั่น
เรียบร้อย ไป
เออเอาจังไรนี่ก็มีบุญอีกได้ครับบ้านเฮาก็คือทางวัดเพิ่งเอ่อผู้โฮมเพิ่นกำลังออกแผนการอยู่เนาะเอ่อที่ถวาย
ลางคนเขาเจ้าอันอยู่ท่าพาข้าวเขาเจ้าก็กินข้าวในวัดพี่น้องแต่เราสิเมือเนาะ
เอ่อสาราห้องพักบ่หรือว่าห้องน้ำเอ่อตอนนี้ก็กำลังค้นคว้ากันอยู่เอ่อที่นั้นพวกเราก็เอ่อได้ช่วยนำกันคือเก่าเลยเนาะเอ่อแต่ว่า
อ่าสิเป็น ข้าวป้าอะไรนะสิ คนอยู่เนาะ ส่วนเรานี่ก็สิได้เมือกินข้าวอยู่เรือนพู้นแหละพี่น้อง
เอ่อทุกคนก็ได้มา เอ่อช่วยเข้ากันหลายครอบครัวเท่านั้นเนาะเอ่อมีเขาไทยโบโซเขาวัดวัดนี่เมทอง เออแม่ดวงนี่วัดนี่เนาะเออเออกันหลายๆเนาะจากนั้นก็ช่วยปัจจุปัจจัยเนาะเออเพื่อสร้างน้ำกันพี่น้องเฮาเออผู้ละสิบละเศร้า
ยัง พอแล้ว หอดเทียนนะบัดนี้พี่น้อง ไปกินข้าวเอาไปแม่ในคันนี่ลูก ไปแล้วพี่น้องจ๋าไว้พอกันคลิปหน้าเนาะ เออเออ ว่าปลาลุงก่อน ห่วยฮือสูงจึงยังนั่นน่ะ ไปแล้วสบายดี